สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้อมได้หยังมาสู่พี่สู่น้องสู่ทุกคนชิมกันมื้อนี้นะก็คือ อัณฑะวัวนั่นเองนะคะอัณฑะวัว ลวกนะคะเฮาสิมาจุนะจุอัณฑะวัวกันจ้านะนี่ก็ ยัง ควันขึ้นห่วยห่วยอยู่เนาะค่ะเนาะก็ ขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ให้มานะคะกับช่องอ้อมๆคนอีสานนะคะขอบคุณหลายๆจ้านะคะตอนนี้เฮามาลงมือชิม อัณฑะวัวกันดีกว่าจ้ะ ค่ะก็เป็นครั้งแรกนะคะเป็นครั้งแรกที่อ้อมอ่าจะ ชิมลูกอัณฑะวัวนะคะเกิดมาก็ยังไม่เคยกินเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อาจจะหายากนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหนึ่งตัวก็ต้องมีแค่สองลูกเนาะค่ะเนาะ พอดีอ้อมก็เออตั้งแต่อยู่มาที่ประเทศกรีซนี่ก็เพิ่งเจอครั้งแรกเนาะค่ะเนาะอ้อมก็เลยอ่ะลองมา ชิมนะคะเอามาชิมเมืองนะคะเนาะลูกอัณฑะวัวนะครั้งแรกนะเปิด ลูกอัณฑะวัวเนี่ยอ้อมก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะกินดิบได้ค่ะแต่ว่าอ้อมบ่แน่ใจนะคะว่า อ่าเป็นยังไงเนาะอ้อมก็ ก็เลยต้องเอาไปลวกก่อนนะคะนี่ค่ะ อ่ะเฮามาชิมกันค่ะ แจ่วขมๆนะคะ แจ่วที่เฮาแจ่วจุเอ่อเนื้อจุอ่าตับเฮานี่ล่ะค่ะ ก็มีผักต่างๆกินกับเนาะค่ะเนาะ ผักชีสะระแหน่ ผักกาดผัก อันนี้เป็นผักอ่า ผักชีกรีกนะคะเขาเรียกว่าไบดาโนเนาะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ชิมค่ะคำแรกนะคำแรกในชีวิตนะ แรกอีหลีนะคะแรกอีหลีคำแรกอีหลีเนาะเพราะว่าเป็นของหายากเนาะ มาค่ะ อืม ก็กรุบกรุบ รสชาติกรุบกรุบกรอบกรอบ รสชาติ คล้ายๆกับไข่ทั่วๆไป มาตัดชิ้นต่อไป ใส่แจวเพีย ขมๆนะคะ มาค่ะ กินข้าวนำกัน ชึบ อร่อยนะคะอร่อยค่ะ อืม อืมครั้งแรกนะคะเนี่ย <coughs> ครั้งแรกที่ได้กินลูกอัณฑะวัวนะ อาจจะเป็นสิ่งที่หายากเนาะเพราะว่า <coughs> หนึ่งตัวก็มีแค่สอง อืม ดูกันชัดๆ อันนี้อ้อมหั่นไว้ <coughs> อ้อมหั่นแล้วก็อ้อมก็เอาไปลวก อืม ราคาก็บ่แพงเนาะค่ะเนาะ <coughs> ราคาไม่แพงขอโทษขออภัยนะไม่มีเสียง <coughs> อันนี้อ้อมไปซื้อนะคะ สองลูกเนี่ยนะคะก็ ตกอยู่ที่ สองยูโรนะสองยูโรก็ ก็คำนวณออกมาแล้วก็คงจะลูกละหนึ่งยูโรนั่นแหละค่ะเนาะ ลูกละสองยูโร ตกเป็นเงินไทยก็ <coughs> เงินไทยก็น่าจะ สามสิบกว่าบาทเนาะ แล้วแต่มันขึ้นขึ้นลงลง ถ้ารวมเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ ตัดตัดไว้ก่อน <laughs> จะได้ไม่ต้องเที่ยวตัดเที่ยววาง นี่นะคะ รสชาติกรอบๆออกมันๆนะคะ อืม แบบ มาค่ะมาค่ะ อืม ใกล้หมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้ว ของดีมีน้อย นานๆจะเจอทีนะคะนานๆจะเจอที อืม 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 เหลือแค่อันเดียวนะคะนี่เนาะ อันเดียวอันสุดท้ายแล้วนะคะ คำบักใหญ่หนึ่งบาทเนี่ย ชิ้นสุดท้ายชิ้นตาโตนะ มาค่ะมาค่ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ อัณฑะวัวนะคะครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้กินนะ หนึ่งสองสามหมดแล้วนะคะ อืม อืม หมดไปแล้ว ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ ดื่มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะกสิมาขอตัวล่านะคะขอตัวล่า เจอพบพอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆคนอีสานเนาะค่ะเนาะขอบคุณนะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเนาะ กะอ้อมๆคนอีสานกะได้มาถึงทุกมื้อนี้กะกะเพราะ ทุกๆคนพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะที่ซอยสนับสนุนนะคะขอบคุณหลายหลายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อว่าออมสิได้หยังมาฝากพี่ฝากน้องฝากทุกคนนะคะสำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะทุกคนใส่ชีวิตแบบระวังนะคะเดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะคะพบพ้อกันมื้อหน้ามื้อต่อๆไปนะคะกับอ้อมๆสวัสดีค่ะ